แจก 1,000 กลุ่มเปราะบางเข้าบัญชีวันนี้จริงไหมมีคุณผู้ชมถามมานะครับจะบอกว่าส่วนหนึ่งจริงครับกับข่าวสตางค์มีเดีย 10 พฤศจิกายน 2568 เนาะวันนี้เป็นวันที่พี่น้องกลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ ผู้พิการก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วเนาะแต่ว่าหลายคนได้ข่าวมาว่าจะได้รับเงิน 1,000 ทำไมไม่เห็นได้คือเงิน 1,000 ตรงนี้นะครับเป็นเงินเดิมที่เขาเคยให้เหมือนกับเดือนก่อนๆนั่นเองหมายความว่าใครบ้างที่จะได้รับเงิน 1,000 มีเพียงแค่ 2 กลุ่มเท่านั้นครับกลุ่มแรกคือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้เงิน 1,000 กลุ่มที่ 2 คือผู้สูงอายุที่อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 1,000 มีเพียงแค่ 2 กลุ่มเท่านั้นส่วนคนอื่นยังได้รับเงินเท่าเดิมเหมือนกับที่ได้ในเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับถ้าไม่เชื่อลองดูคอมเมนต์ได้เลยคุณผู้ชมได้รับเงินเหมือนกับเดือนที่แล้วหรือไม่คอมเมนต์มาได้หรือใครที่อายุ 60 ได้รับเงิน 1,000 บ้างคอมเมนต์มาได้ครับสตังค์ไปตามข่าวมาอันนี้เป็นข่าวจริงนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปดูข่าวว่าเขาจะแจกเงิน 3,000 บ้าง 1,000 บาททุกคนบ้างนั่นเป็นข่าวปลอมอย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่ออยากดูข่าวจริงกดติดตามนี่เลยครับ Facebook Page ข่าวสตางค์มีเดียหรือที่ YouTube นี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับติดตามได้ทั้ง Facebook และ YouTube ใกล้ชิดกันเนาะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับจะไปตามข่าวให้แล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ